วันนี้เป็นวันแรกน้องพร้อมมาทัน สวดมนต์ค่ะทุกคน โอ้โห น้องไบรท์ดีใจแล้วแบบพร้อมได้มาเข้าแถวแล้ว วันนี้ดีใจมากได้ ทันเข้าแถว <laughs> ทุกวันไม่ทันเข้าแถวค่ะทุกคน แล้วก็ เพื่อนบอกว่า ไม่ใช่เพื่อนสิ นางบอกว่า เพื่อนชอบแกล้งก็เลยทำให้แบบว่าน้องไม่ค่อยอยากมาโรงเรียน ก็เลยทำให้น้องมาสายแล้วก็แบบ คือก็ต้องแบบมีการ ร้องไห้มีน้ำตาตอนเช้าอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยแบบนางไม่ค่อยอยากมาโรงเรียน ก็เลยต้องคุณแม่ต้องแบบว่าตะล่อมต้องเกลี้ยกล่อมจนสายอ่ะ เกลี้ยกล่อมจนสายวันนี้ก็บอกคุณครูให้ละบอกว่าให้คุณครูช่วยดูให้หน่อยน้องไม่ค่อยอยากมาโรงเรียนเลยบอกเพื่อนแกล้ง เพื่อนผู้หญิงแกล้งบางครั้งก็ เหยียบมือจนพร้อมร้องไห้เลยปกติเราจะรู้นิสัยลูกเราใช่ไหมถ้าสมมติแบบว่าไม่เจ็บมากอะไรเงี้ยนางก็จะไม่ค่อยร้องไม่ร้องเลยแหละ ก็เราก็พอจับใจความได้
ค่ะ
คู่หูคู่หู
เอาทำมือสวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูพร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ โอเค น้องเจ็บเบาๆเนาะ โอ้โหตบมือให้เด็กน่ารักทุกคนเลยเยี่ยมมากเลยค่ะ เอาไป10 ดาวเลยนะคะ